นี่คือ 5 แนวทางพัฒนาตัวเองแบบไม่เสียเวลา ที่สามารถเริ่มได้ทันทีโดยไม่ต้องรอวันไหนสักวัน 1. โฟกัสที่สิ่งเล็กแต่สม่ำเสมอ แนวคิด วันละนิดดีกว่าไม่ได้เริ่ม ไม่ต้องรอมีเวลาว่างยาวๆแค่ 10-15 นาทีต่อวันเช่นอ่านหนังสือ 5 หน้า ฟัง postcat ตอนเดินทางหรือเขียนเจอทุกเช้า การพัฒนาตัวเองไม่ต้องใช้เวลาเยอะแต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ หลายคนอยากพัฒนาตัวเองแต่ติดกับดักความคิดว่า ต้องทำอะไรใหญ่ๆถึงจะเรียกว่าพัฒนา ความจริงคือสิ่งเล็กๆที่ทำซ้ำบ่อยๆ ต่างหากที่สร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ในระยะยาว เปรียบเหมือนการวางอิฐก้อนเล็กๆวันละก้อน จนสุดท้ายกลายเป็นกำแพงที่แข็งแรง พลังของความสม่ำเสมอทำทีละน้อยแต่ไม่หยุด เติบโตแน่นอน ถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษ ไม่ต้องเรียนวันละ3 ชั่วโมงทุกวัน แต่ถ้าอ่านบทความภาษาอังกฤษวันละ10 นาทีต่อเนื่อง 6 เดือนความเข้าใจจะพัฒนาขึ้นชัดเจน ถ้าอยากมีสุขภาพดีไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆทุกวัน แค่เดินเร็ววันละ 20 นาทีทุกวัน ก็เห็นผลทั้งด้านพลังงานและอารมณ์ ตัวอย่างสิ่งเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิตได้ เป้าหมายสิ่งเล็กๆที่ทำได้ทุกวัน ผลลัพธ์ในระยะยาว อยากเก่งขึ้นอ่านหนังสือวันละ5 หน้าอ่านได้เกิน10 เล่มในปีเดียว อยากมีวินัยตื่นให้ตรงเวลาทุกวันระบบชีวิตดีขึ้นโฟกัสดีขึ้น อยากสุขภาพดีดื่มน้ำให้ครบ8 แก้ว ผิวดีร่างกายสดชื่น อยากเก็บเงินหยอดกระปุกวันละ20 บาทเก็บได้ 7,300 บาทในปีเดียว เคล็ดลับทำให้เล็กแต่สม่ำเสมอได้ผลจริง กำหนดเป้าหมายเล็กชัดเจน เช่นวันนี้จะอ่านให้ได้แค่2 หน้า ไม่ใช่จะพยายามอ่านหนังสือ ทำให้ง่ายและเข้าถึงได้ วางหนังสือไว้ข้างเตียงโหลดแอปฝึกภาษาที่เล่นได้บนรถ ผูกกับกิจวัตร เช่นดื่มน้ำหลังแปรงฟันอ่านหนังสือก่อนนอน ให้รางวัลตัวเอง หลังทำสำเร็จเล็กๆ เช่นกาแฟแก้วโปรด ขีดติ๊กในปฏิทิน สรุปแนวคิด โฟกัสที่สิ่งเล็กแต่สม่ำเสมอ ความสำเร็จไม่ใช่การทำให้ใหญ่แต่คือการทำต่อไป การเริ่มจากสิ่งเล็กจะช่วยให้เราไม่รู้สึกหนักใจ และมีโอกาสทำต่อเนื่องได้สูงมาก เมื่อเราทำได้บ่อยๆ มันจะกลายเป็น นิสัยและนิสัยนี่แหละที่เปลี่ยนชีวิตคน 2. ใช้เวลาในช่วงรอยต่อให้คุ้ม แนวคิดใช้เวลาแฝงให้เกิดประโยชน์ ช่วงเวลารอรถรอต่อแถว หรือระหว่างทำอาหารคือเวลาทองที่มักถูกมองข้าม ฟังpostcat อ่านบทความสั้น ฝึกหายใจลึกๆเพื่อเพิ่มสติ All of this counts แค่ปรับวิธีมองเวลาก็เพิ่มคุณค่าในแต่ละวันได้มากขึ้น ช่วงรอยต่อคือช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างกิจกรรมหลักในชีวิตประจำวันเช่น เวลารอรถ รถติด เวลารอคิวซื้อของ รอพบหมอ เวลาทำกับข้าวล้างจาน เดินทางไปทำงาน ก่อนนอน 5 นาที หลังตื่นนอนก่อนลุกจากเตียง ช่วงเวลาเหล่านี้มักถูกมองข้ามหรือถูกใช้ไปกับการถ่ายมือถือ โดยไม่รู้ตัวทั้งที่รวมๆกันอาจมากกว่า 1-2 ชั่วโมงต่อวันเลย ทำไมช่วงรอยต่อถึงสำคัญ เพราะมันคือเวลาแฝงที่ไม่ต้องใช้พลังเพิ่ม แต่สามารถใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มหาศาล ไม่ต้องรอมีเวลาว่างจริงจัง ก็พัฒนาตัวเองได้ ใช้ช่วงสั้นๆเหล่านี้เพื่อเติมอาหารสมองเติมแรงบันดาลใจ หรือแม้แต่เติมพลังใจ เคล็ดลับใช้เวลารอยต่อให้คุ้มค่า เตรียมเครื่องมือไว้ล่วงหน้า โหลดแอปpostcat ติดตั้งแอปฝึกภาษา จัด bookmark บทความที่อยากอ่านไว้ ตั้ง intention ก่อนเริ่มวัน เช่นวันนี้ถ้ามีเวลารอจะอ่านบทความเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองหนึ่งเรื่อง พกสมุดโน้ตเล็กๆ หรือแอปจดไอเดียบางทีช่วงรอยต่อคือช่วงที่ไอเดียดีๆ จะผุดขึ้นมาแบบไม่ตั้งใจ เวลารอยต่อทองคำที่ซ่อนอยู่ ถ้าเรามองว่าเวลารอยต่อคือของเสียเราก็จะปล่อยมันไปอย่างเปล่าประโยชน์ แต่ถ้าเรามองว่า เวลารอยต่อคือพื้นที่พัฒนาเล็กๆ มันจะกลายเป็นขุมทรัพย์ยอ 3. ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อนเพิ่มสิ่งใหม่ แนวคิดไม่ใช่เรื่องของการทำมากขึ้นแต่เลือกทำให้ถูก ตัดเวลาจากโซเชียลมีเดียที่ไม่มีสาระ เลิก multitask ที่ทำให้ประสิทธิภาพลด เคลียร์พื้นที่ในชีวิตและในหัวเพื่อโฟกัสกับสิ่งที่พัฒนาเราได้จริง พอเอาสิ่งรบกวนออกจะเห็นชัดว่าอะไรสำคัญกับเรามากขึ้น ทำไมต้องตัดออกก่อน เพิ่มเข้า ชีวิตเราไม่ได้ขาดสิ่งดีๆ แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็น การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่การทำเพิ่ม แต่คือการเลือกทำให้ถูก หลายคนพยายามใส่สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต เช่น อยากอ่านหนังสือมากขึ้น อยากออกกำลังกาย อยากมีเวลาอยู่กับตัวเอง แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีเวลาเลยปัญหาไม่ใช่เพราะคุณไม่มีเวลา แต่คุณใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นมากเกินไป ตัวอย่างของสิ่งที่ควรพิจารณาตัดออก สิ่งที่อาจไม่จำเป็นทำไมควรตัดจะได้อะไรกลับมา เล่นโซเชียลไร้จุดหมายวันละหลายชั่วโมง ไม่เติมสาระแถมดูดพลังงานได้เวลาเพิ่มวันละ1-2 ชั่วโมง การรับปากคนอื่นมากเกินไปทำให้ไม่มีเวลาทำสิ่งของตัวเองได้พลังคืนมามีขอบเขตชีวิตดีขึ้น ดูซีรีส์ต่อเนื่องโดยไม่ตั้งใจทำให้เสียเวลานอน เวลาทำงาน สมองปลอดโปร่งมีเวลาอ่านคิดเพิ่ม คิดมากเรื่องในอดีตหรือเปรียบเทียบตัวเอง เปลืองพลังใจโดยไม่เกิดผลดีเพิ่มพื้นที่ให้ความมั่นใจ โฟกัส หลักการล้างก่อนเติมเหมือนห้องที่รก หากคุณพยายามเอาของใหม่ใส่เพิ่มมันก็ยิ่งแน่นยิ่งวุ่นวาย แต่ถ้าเคลียร์ก่อนแล้วค่อยเพิ่มทุกอย่างจะเป็นระเบียบและชัดเจนขึ้น ลองเขียนสิ่งที่คุณทำเป็นประจำในหนึ่งวันแล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นไหม ให้พลังงานหรือดูดพลัง ช่วยให้ใกล้เป้าหมายไหม ถ้าไม่ตัดออกหรือทำให้น้อยลงทันที ตัดสิ่งไม่จำเป็นสร้างพื้นที่ให้สิ่งสำคัญ พอคุณตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกคุณจะพบว่า คุณไม่ต้องหาเวลาเพิ่มเลยแค่เอาเวลาคืนจากสิ่งที่ไม่จำเป็นเท่านั้น ยิ่งพื้นที่ในชีวิตโล่งเท่าไหร่เราจะยิ่งเห็นว่า อะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าและควรให้เวลากับมันจริง ฮ่าฮ่าเคล็ดลับการตัดแบบไม่ฝืนตัวเอง ใช้กฎ 80-20 ดูว่าสิ่งไหน 20% ที่ให้ผลลัพธ์ 80% แล้วโฟกัสที่สิ่งนั้น ทดลองงด 7 วัน ลองงดเล่นมือถือช่วงก่อนนอนแล้วสังเกตว่ารู้สึกยังไง ตั้งขอบเขตง่ายๆ เช่นจำกัดเวลาเล่นโซเชียลวันละ 30 นาทีด้วยแอป Timer สรุปแนวคิดตัดก่อนเพิ่มทางลัดสู่การพัฒนา อย่าเพิ่งถามว่าจะเพิ่มอะไรอีกดี ให้ถามก่อนว่าอะไรที่ควรเอาออก เมื่อคุณเคลียร์สิ่งที่รบกวนและไม่ส่งผลดีออกจากชีวิต สิ่งที่เหลือจะค่อยๆ พาคุณไปสู่เป้าหมายได้ไวขึ้นโดยไม่เหนื่อยเกินไป 4. ตั้งเป้าเล็กๆที่มีผลกระทบใหญ่ พัฒนา 1% ทุกวันดีกว่าคาดหวังจะเปลี่ยนชีวิตในคืนเดียว เปลี่ยนนิสัยเดียว แต่ส่งผลต่อหลายมิติเช่นนอนให้ตรงเวลา ส่งผลทั้งเรื่องพลังงานอารมณ์สมาธิและสุขภาพ ลองเลือกหนึ่งพฤติกรรมง่ายๆที่อยากเปลี่ยนเช่นตื่นให้เร็วขึ้น 30 นาที ดื่มน้ำให้ครบ 2 ลิตรต่อวันแล้วทำต่อเนื่องสัก 21 วัน เป้าหมายเล็กๆ คือเป้าหมายที่ทำได้ง่ายไม่ต้องใช้แรงเยอะ ใช้เวลาสั้นๆไม่ต้องรอวันว่าง แต่ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตในหลายด้าน มันอาจจะเล็กจนดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เมื่อทำต่อเนื่องผลลัพธ์จะค่อยๆสะสม และเปลี่ยนชีวิตได้อย่างชัดเจน ทำไมต้องเริ่มจากเป้าเล็กก่อน เพราะเป้าหมายเล็กสร้างแรงขับเคลื่อน แต่เป้าหมายใหญ่เกินไป มักสร้างแรงต้าน เป้าหมายใหญ่เช่น จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น ฟังดูดีแต่ไม่มีแผนชัดทำแล้วหมดไฟง่าย เป้าหมายเล็กเช่นนอนให้ตรงเวลาวันนี้ มีความชัดเจนทำได้เลยและเห็นผลเร็ว ตัวอย่างของเป้าเล็กแต่กระทบใหญ่ เป้าเล็กที่ทำได้วันนี้ส่งผลกระทบต่ออะไรบ้าง ตื่นเช้าขึ้น 30 นาทีมีเวลาสงบใจวางแผนวัน โฟกัสดีขึ้น ดื่มน้ำให้ครบวันละ 8 แก้วสมองปลอดโปร่งสุขภาพดีผิวพรรณดี จัดเตียงหลังตื่นนอนสร้างระเบียบในใจเพิ่มความรู้สึกคุมชีวิตได้ เขียนวันละ 3 อย่างลดความเครียดเพิ่มพลังบวก อ่านหนังสือวันละ 5 หน้าเพิ่มความรู้ความมั่นใจและมุมมองใหม่ พลังของผลกระทบแบบลูกโซ่ เป้าหมายเล็กๆที่ส่งผลกระทบใหญ่มักจะมีคุณสมบัติแบบลูกโซ่ คือทำสิ่งหนึ่งแล้วลากพฤติกรรมดีๆอย่างอื่นตามมาด้วยโดยอัตโนมัติ นี่แหละคือเป้าหมายเล็กแต่กระทบชีวิตได้กว้าง วิธีตั้งเป้าเล็กๆให้ได้ผลจริง ตั้งให้ชัดเจน เช่น อ่านหนังสือก่อนนอน5 หน้า แทนที่จะบอกว่าจะอ่านหนังสือเยอะขึ้น ตั้งให้ทำได้เลย เป้าหมายเล็กควรใช้เวลาไม่เกิน 510 นาที เลือกสิ่งที่เปลี่ยนพฤติกรรมอื่นได้ด้วย เช่นการวางมือถือก่อนนอน อาจทำให้คุณนอนเร็วขึ้น ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ติดกันหลายวัน เช่นขีดในปฏิทินหรือให้เวลาพักผ่อนพิเศษ สรุปเป้าหมายเล็กจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ 5. ทบทวนตัวเองสั้นๆทุกวัน ก่อนนอนใช้เวลา 5 นาทีถามตัวเองว่า วันนี้เรียนรู้อะไร มีอะไรที่ทำได้ดี พรุ่งนี้อยากปรับอะไร การสะท้อนแบบนี้ช่วยให้ เรารู้ว่ากำลังพัฒนาไปทางไหน และไม่หลุดเส้นทางที่ตั้งไว้ ทำไมต้องทบทวนตัวเองทุกวัน เพราะในแต่ละวันเราผ่านอะไรมาเยอะมาก แต่ถ้าไม่เคยหยุดดูว่าเรากำลังไปทางไหน หรือวันนี้เราเรียนรู้อะไร สุดท้ายจะกลายเป็นแค่อยู่ไปวันๆ โดยไม่รู้ตัว การทบทวนตัวเองคือการเช็คพิกัดชีวิต ว่าวันนี้เราเดินเข้าใกล้เป้าหมาย หรือหลุดออกห่างกันแน่ทบทวนตัวเองต้องใช้เวลานานไหม ไม่จำเป็นเลย เพียงแค่ 510 นาทีก่อนนอน หรือหลังตื่นนอนก็สามารถ เปลี่ยนวิธีคิด เพิ่มสติและปรับปรุงตัวเองได้แบบวันต่อวัน ถามตัวเองอะไรบ้างเวลาทบทวน เริ่มจากคำถามง่ายๆแต่ทรงพลังเช่น คำถามใช้เพื่ออะไร วันนี้ภูมิใจอะไรที่สุด ฝึกเห็นคุณค่าตัวเอง วันนี้เรียนรู้อะไรเปลี่ยนทุกวันให้มีคุณค่า อะไรทำให้รู้สึกดีไม่ดี เข้าใจอารมณ์ตัวเอง สิ่งไหนที่ควรทำให้ดีขึ้นพรุ่งนี้ พัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป ขอบคุณอะไรในวันนี้ เพิ่มความสุขใจลดความเครียด ทำไมต้องสั้นๆ แต่อย่างสม่ำเสมอ เพราะสั้นทำได้จริงไม่รู้สึกหนัก เพราะสม่ำเสมอทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เพราะทุกวันคือการฝึกสติฝึกคิดฝึกเติบโต การทบทวนสั้นๆวันละนิดจะช่วยให้คุณ มองเห็นพัฒนาการของตัวเอง แก้จุดอ่อนอย่างต่อเนื่อง มีเป้าหมายและแรงบันดาลใจในแต่ละวัน จะเริ่มยังไงดี มีสมุดเล่มเล็กไว้จดหรือใช้แอปจดบันทึก ตั้งเวลาเตือนตัวเองทุกคืนเช่นก่อนนอน 5 นาที เขียนอะไรก็ได้ไม่ต้องสวยไม่ต้องถูกหลัก เน้นความรู้สึกจริงมากกว่าเขียนให้ดี ทบทวนสั้นๆเปลี่ยนชีวิตในระยะยาว การทบทวนตัวเองวันละ 5 นาที อาจให้ผลมากกว่าอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง10 เล่ม เพราะคุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้นเห็นจุดดีจุดพัฒนาและไม่หลงทาง คนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากล้วนมีนิสัยทบทวนตัวเองเป็นพื้นฐาน